เอาละทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิทุกดวงจิตวิญญาณน้อมในมหาบารมีขออโหสิกรรมทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันนะลูกนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ มนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย ตั้งแต่เวจีมหานรก ตลอดจนถึงอบายภูมิทั้งสี่ จนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม ของทุกหมู่ทุกเหล่า ขอมอบกายถวายชีวิต ต่อคุณพระรัตนตรัย ต่อองค์มหาบารมี ต่อองค์พุทธะ มหาพุทธะ มหาโพธิสัตว์ ทั้งหมดทั้งมวล และน้อมกราบขออโหสิกรรม ในกรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เคยหลงประมาทพลาดพลั้งไปแล้วจะรู้ก็ตาม จะไม่รู้ก็ตาม จะเจตนาก็ตาม หรือไม่เจตนาก็ตาม ที่เคยผ่านมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร ด้วยกายก็ตาม ด้วยวาจาก็ตาม ด้วยใจก็ตาม ทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ทุกถ้อยคำพูดทั้งหลาย ทุกการกระทำทั้งหลาย ที่เป็นการเบียดเบียนก็ตาม หรือกีดการขัดขวาง ต่อองคุณทั้งหลายทั้งปวง ต่อพระต่อวัดวาศาสนา ต่ออริยเจ้าอริยสงฆ์ ต่อองค์มหาบารมี สิ่งที่ได้เคยกีดกันขัดขวาง ต่อการโปรดสรรพสัตว์ ของผู้โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขององค์มหาบารมี แห่งมหาโพธิสัตว์ หมู่เหล่าอรหันต์เจ้าทั้งหลาย อริยเจ้าอริยสงฆ์ทั้งหลาย หรือสิ่งที่ได้เคยตำหนิติเตียน สร้างเรื่องสร้างราว ใส่ร้ายป้ายสี ยุแย่ให้เกิดการแตกแยกซึ่งกันและกัน หรือเพื่อเป็นการทำลายความศรัทธา ในบุคคลทั้งหลาย ที่มีต่อคุณรัตนตรัย มีต่อครูครูบาอาจารย์ มีต่ออริยเจ้าอริยสงฆ์ทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย หรือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใดๆ ที่เป็นการตำหนิติเตียน อิจฉาริษยาพยาบาททั้งหลาย ข้ามบ่นกลด่าอยู่ในภายในทั้งหลาย ต่อองค์คุณทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่ได้เคยประมาทล่วงเกิน ต่อสัญลักษณ์รูปเหมือนแห่งองค์พุทธะ แห่งองค์มหาโพธิสัตว์ องค์ปัจเจกพุทธเจ้า โมลาวอรหันต์เจ้า อาริยเจ้าอริยสงฆ์ทั้งหลาย การล่วงเกินในรอยพระบาททั้งหลาย รอยพระหัตถ์ทั้งหลาย พระบรมสารีริกธาตุ องค์สถูปเจดีย์ รูปภาพรูปเขียนทั้งหลาย รูปปั้นทั้งหลาย สัญลักษณ์รูปเหมือน แห่งองค์มหาบารมี ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ได้เคยประมาทล่วงเกิน เคยเหยียบย่ำก็ตาม เคยขากเสลดบ้วนน้ำลายรดก็ตาม หรือเคยทำร้ายทำลายก็ตาม เคยเผาก็ตาม ความทำให้แตกสลายก็ตาม หรือเคยไปสร้างสิ่งปกปิดเอาไว้ ไม่ให้ชาวโลกได้เห็นก็ตาม หรือเคยหวงห่วงเอาไว้เฉพาะตนเองก็ตาม ปิดกั้นบุคคลอื่นทั้งหลาย ในการสักการะบูชา และการน้อมรำลึกถึงทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้เคยประมาทล่วงเกิน ต่อสัจธรรมทั้งหลาย เคยทะเลาะเบาะแว้ง เคยโต้เถียงขัดแย้ง กับสัจธรรมทั้งหลาย แห่งองค์มหาบารมี หรือเคยเพิกเฉยเมินเฉย เคยปฏิเสธ โดยการเข้าสมาธิก็ตาม หรือเอาแต่ตบะฌานญาณก็ตาม ไม่เปิดใจ ไม่เปิดอิจตนะ ในการสดับรับฟังสัจธรรมทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เคยประมาทล่วงเกิน ต่อคุณบิดามารดา มากี่ยุคกี่สมัยก็ตาม ทำให้เสียชีวิตก็ตาม ทำให้บาดเจ็บก็ตาม ทำให้ทุกกายทุกใจก็ตาม กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้เคยผิดต่อพระธรรมวินัยทั้งหลาย เคยผิดต่อพุทธบัญญัติทั้งหลาย มาในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม สิ่งที่ได้เคยเผาคัมภีร์ใบลาน สิ่งที่บันทึกคำสอน แห่งองค์พุทธะ แห่งองค์มหาบารมี หรือเกี่ยวข้องด้วยความไม่เหมาะไม่ควร นำไปพิมพ์ขายก็ตาม เป็นการเลี้ยงชีวิตทั้งหลาย หรือเอาสัญลักษณ์รูปเหมือน แห่งองค์พุทธะ แห่งองค์มหาบารมี มาผลิตเพื่อค้าขายก็ตาม ทำเป็นอาชีพก็ตาม เพื่อเลี้ยงชีวิตก็ตาม หรือเพื่อสนองกิเลสตนเองก็ตาม หรือด้วยความปรารถนาดี เพื่อเป็นการเผยแพร่ก็ตาม แต่เป็นการนำมาค้ามาขาย เป็นการล่วงเกินต่อองค์คุณทั้งหลายทั้งปวง การผิดต่อบุคคลต้องห้ามทั้งหลาย สามีบุคคลอื่นทั้งหลาย ภรรยาบุคคลอื่นทั้งหลาย นักบวชทั้งหลาย นางต้องห้ามทั้งหลาย แห่งบูรพกษัตริย์เจ้า แห่งองค์มหาบารมี กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้เคยประมาทต่อประเทศชาติบ้านเมือง เคยสร้างความขัดแย้งทั้งหลาย เคยทะเลาะเบาะแว้งทั้งหลาย เคยทำให้แตกแยกซึ่งกันและกัน ต่อบ้านเมืองทั้งหลาย เอาไว้ในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม สิ่งที่ได้เคยประมาทล่วงเกิน ในทรัพย์สมบัติต้องห้ามทั้งหลาย แห่งพระศาสนา ของส่วนรวม ของบ้านเมือง ของคุณบิดามารดา ที่ยังมิได้รับอนุญาตทั้งหลาย หรือขององค์มหาบารมี ทั้งหลายทั้งมวล ที่มิได้รับอนุญาตทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นการเบียดเบียนสรรพชีวิตทั้งหลาย ทำให้ตกล่วงทั้งหลาย ทำให้ทุพพลภาพทั้งหลาย ทำให้ลำบากกายลำบากใจทั้งหลาย ทำให้อยู่ยากทั้งหลาย ทำให้เสียทรัพย์สินทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้เคยล่วงละเมิด ต่อของรักของหวง ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ของสักการะบูชา ของบุคคลอื่น เอามาเป็นของตน ของบ้านเมืองอื่น เอามาเป็นของบ้านเมืองตนเอง กรรมที่ไม่เหมาะไม่ควร ทั้งหมดทั้งสิ้น ในการกีดกันขัดขวาง ต่อบุคคลอื่น ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มิให้เข้าใกล้ต่อองค์มหาบารมี ครูครูบาอาจารย์ คุณรัตนตรัย หรือขับไล่ให้ไกลห่าง จากองค์มหาบารมี ครูครูบาอาจารย์ จากวัดวาศาสนา จากคุณรัตนตรัย หรือเคยขับไล่หมู่สงฆ์ ผู้ทรงศีลทรงธรรม นักบวชทั้งหลาย ที่อยู่ในรูปแบบต่างๆออกจากวัดวาศาสนา ออกจากที่อยู่ที่อาศัย ที่หนึ่งที่ใดก็ตาม กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้หลงประมาทไปแล้วจะในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม โดยที่เจตนาทำเองก็ตาม หรือทำตามบุคคลอื่นก็ตาม หรือใช้บุคคลอื่นกระทำก็ตาม ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขออโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ในทุกๆกรณีกรรม ที่เอ่ยถึงแล้วก็ตาม หรือยังไม่ได้เอ่ยถึงก็ตาม ขอองค์พุทธะ องค์มหาพุทธะ ทรงโปรดเป็นประธาน ยกโทษและอโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ เพื่อความไม่ติดไม่ขาดไม่ข้องไม่คา ในทุกโทษทั้งหลาย และเพื่อตรงต่อสัจธรรม ความสว่างไสว ตามองค์พุทธะ ตามพุทธสาวกทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรมด้วยเถิน โส อโหสิ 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 และสิ่งที่ได้เคยทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันมานะจะกี่ภพกี่ชาติ กี่กัลป์กี่กัปกี่พุทธันดรก็ตามทีคติอคติทั้งหลาย ความพยาบาทอาฆาตทั้งหมดทั้งมวลซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณเอง เป็นอารมณ์ที่จะนำไปสู่อบายภูมิและเครื่องเศร้าหมองทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ขอให้เวรกรรมทุกสิ่งทุกอย่างจะสัมพันธ์กันมาด้วยธาตุขันธ์ที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม และเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นนั้นนั่นขอให้เป็นอโหสิกรรมร่วมกันทุกหมู่ทุกเหล่านะลูกนะทุกชั้นทุกภูมิ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลูกทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โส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 